ตอนที่ 17 การแสดง ความรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นเป่ารถเข้าออกเป็นจังหวะลงมาบนแก้มเนียน ทำให้เจ้าของกรอบหน้าหวานร้อนเผาขึ้นมาทันที ความเคอะเขินอันก่อตัวกระทันหันทำให้ยังไม่พร้อมเปิดเปลือกตา กระทั่งรวบรวมความกล้าได้ในระดับหนึ่ง จึงปรือตาขึ้นช้าๆ พี่คีธ ไม่มีคำตอบรับ หากแต่ใบหน้าที่เคยมีแต่ความเคร่งขรึม กลับกำลังยิ้มมุมปากอย่างอ่อนโยน มีเสน่ห์สะกดใจให้คนเพิ่งตื่น ให้มีหัวใจกลับมาทำงานหนักแต่เช้า ในตาสีเทาคู่คุ้นเคย ดูอ่อนหวาน แต่แฝงความเร่าร้อนไว้ เมื่อยามทอดมองสำรวจกันไปทั่วทั้งใบหน้า และหยุดมองดื่มด่ำ บริเวณริมฝีปากบางที่บวมเจอ จากบทรักร้อนแรง เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า เรียวแขนกว้างทิ้งน้ำหนักบริเวณเอวกิ่ว ไร้สัมผัสวูบว่าไปมา ก่อนหล่อนจะเคลื่อนฝ่ามือมา แล้วใช้นิ้วเกี่ยวปอยผมยุ่งรุงรัง ไม่ให้บดบังความงดงามของนางเอกสาวบนกรอบหน้า เพื่อเอาไปทัดไว้หลังใบหูที่กำลังขึ้นสีแดงจัด พี่คีธ พูดอะไรสักอย่างหน่อยสิคะ วินดี้ หนูโกรธพี่ไหม ทำไมพี่คีธถึงคิดว่าหนูจะโกรธล่ะคะ ก็ พี่ทำไม่ดีกับหนู ทั้งที่หนูไม่เป็นตัวของตัวเอง พี่ขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอโทษหนูทำไมคะ พี่ล่วงเกินวินดี้ พี่ไม่ได้ดีไปกว่าในพีทนั่นเลยอะ ถ้าพี่ขอโทษหนู แปลว่าที่เกิดขึ้นเมื่อคืน พี่คีธไม่ได้ตั้งใจ หรอ พี่พยายามแล้วไม่ให้มันเกิด แต่ มันห้ามไม่อยู่อะค่ะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นน่ะ พอมันเกิดขึ้นมาแล้ว พี่ยอมรับ ว่าพี่ตั้งใจทั้งหมดค่ะ คำสารภาพตรงไปตรงมา หากว่าไปแล้ว คือสุดแสนจะทื่อ ไร้ความโรแมนติก แต่มันช่างทรงพลังทำให้หัวใจของสาวน้อยสั่นไหวเต้นระรัว ด้วยรู้สึกสัมผัสได้ถึงความละมุนอันอบอุ่น ที่อีกคนส่งผ่านมาให้กัน พี่คีธตั้งใจทำนะคะ พี่อยากมอบความสุขให้กับวินดี้ของพี่ พี่อยากให้หนูมีความสุขที่สุด แม้ว่าหนูจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองก็เถอะค่ะ หนูให้อภัยพี่ได้ไหมคะ วินดี้ไม่ให้อภัยค่ะ ทำยังไงอะวินดี้ถึงจะยกโทษให้พี่คะ พี่คีธจะได้แบบทำทันทีเลย ที่หนูไม่ให้อภัยพี่ เพราะหนูไม่ได้โกรธพี่คีธนี่คะ แล้วจะให้อภัยทำไมอะ น่ารักจังเลย เธอจะไม่ไหวแล้วนะ ภาพหาดูยากของคีติกาที่เธออยากขยี้ตาตัวเองแรงๆ กับท่าทางจ๋อยสนิท เมื่อหล่อนเข้าใจว่ากำลังถูกเคือง ชวนให้นวินดารู้สึกเอ็นดูคนเป็นผู้ใหญ่ ที่ตั้งแต่รู้จักหล่อนมาเป็น10 ปี ก็ยังไม่เคยเห็นดวงตาคู่คม ดูอ่อนแสง ราวกับกำลังศิโรราบอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แต่พอบอกความรู้สึกที่แท้จริงออกไป คนที่หูตกหางตก ก็เปลี่ยนท่าทีเป็นยิ้มกว้างออกมาทันที ขอบคุณนะคะ ที่ไม่โกรธพี่ ถ้างั้น คะ ถ้างั้นอะไรล่ะคะ พี่อยากให้เราทำทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนเรื่องเมื่อคืนมันไม่เคยจะเกิดขึ้นได้ไหม ก็ถ้าพี่คิดอยากให้เป็นแบบนั้น หนูก็แล้วแต่ค่ะ หางเสียงหวานฟังสะบัดสูงเล็กน้อยถึงปานกลาง ทั้งที่เธอก็พยายามบังคับให้มันราบเรียบที่สุดแล้ว แต่พอได้ยินอะไรไม่ตรงกับสิ่งที่คาดคิด มันก็เลยทำให้มวลอุ่นๆหวานละมุนที่โอบล้อมก่อนหน้า หายวับไปฉับพลัน คนบ้าได้เขาไปแล้ว แต่มาบอกให้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่คีธบ้าที่สุดเลย ขอบคุณที่ไม่ดื้อกับพี่นะคะ ขอแค่ให้วินดี้เชื่อว่าพี่ทำเพื่อนหนู ไว้ใจพี่นะคะ อุ๊ย นี่มันกี่โมงแล้วคะ วันนี้เรามีประชุมที่ช่องนี่นา แย่แล้ว ค่ะ ก่อนหน้านี้เรามีประชุม แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ เพราะว่าซีรีส์เนี่ยเลื่อนเปิดกล้องไปแบบไม่มีกำหนดค่ะ หมายความว่ายังไงกันแน่คะ ก็พระเอกถูกปลดฟ้าผ่า ก็เลยต้องหาพระเอกใหม่ก่อนถึงจะเปิดกล้องได้ยังไงล่ะคะ พี่คิด พี่โทรบอกพี่ณภัทรใช่ปะคะให้ปลดพี่พีท หนูไม่ต้องสนใจหรอกค่ะว่าพี่คิดทำยังไง รู้แค่ว่าใครก็มาแตะหนูไม่ได้นอกจากพี่ หัวใจสาวน้อยเต้นแรงกระหน่ำ ส่งเสียงดังก้องอยู่ในหู หัวใจที่เมื่อครู่เหี่ยวฟีบจากสิ่งที่คนตรงหน้าบ่งบอกถึงการคงไว้ซึ่งสถานะสัมพันธ์เดิมไม่ให้เปิดเผย กลับมาพองฟูคับอกอีกหน เมื่อความก้าวร้าวดุดันที่คนขรึม เปลี่ยนเป็นมีอาการพร้อมบวก พร้อมไฟคนที่มารังแกกัน มันเข้าไปกระแทกใจอย่างจัง ไม่เคยจะเห็นโหมดนี้มาก่อนของคีติกา กร้าวใจชะมัด ภาพจำในอดีตตอนมีคีติกาเป็นคนดูแลเมื่อตอนอายุ 12-16 ปี อีกคนก็ไม่ได้ดูแลปกป้องกันสักเท่าไหร่ มีแต่จ้องจะทับถมเมื่อเธอก้าวพลาดด้วยถ้อยคำว่ากล่าวให้ช้ำใจ หนำซ้ำยังมีส่วนในการแจ้งเบาะแสปาร์ตี้มั่วสุมที่เธอมีเอี่ยวไปร่วมงาน ทำให้ต้องตกเป็นข่าวพัวพันกับยา จนต้องหนีกลับเมืองไทยอีกต่างหาก ความย้อนแย้งบางอย่างที่นวินดาก็ไม่เข้าใจนัก ทั้งเรื่องเก่าในวันวานที่คนอายุมากกว่าทำไว้เจ็บอย่างไม่รู้จะเจ็บยังไง ทั้งเรื่องใหม่ที่ขยับความสัมพันธ์ลึกซึ้ง รวมไปถึงการกำชับไม่ให้เปิดเผย แต่การดูแลปกป้องกลับจัดเต็มกว่าเก่าพร้อมฟาดทุกคนที่เข้ามารังแกเธอ ไม่รู้ว่าในใจของคีติกากำลังคิดอะไรกันแน่ หากแต่น้ำเสียงหนักแน่นนั่นก็บอกชัดว่าหล่อนไม่ได้พูดเล่นแม้แต่น้อย ไหนจะสายตาฉายแววคมกล้าดุดัน ยามเอ่ยถึงตัวพระเอกแสบ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นระยิบระยับยามหล่อนเชยคางเธอเพื่อเพ่งพิษไม่ลดละ เหลวเป็นน้ำไปหมดแล้วหัวใจของเธอนวินดายิ้มน้อยๆอดชื่นชมความเจ้าเล่ห์ของตัวเองไม่ได้เมื่อผลลัพธ์ทุกอย่างในเช้าวันนี้โดยเฉพาะเมื่อได้รับท่าทีออกโรงปกป้องที่ชัดเจนขึ้น ไม่เสียแรงที่ตัดสินใจรวบหัวรวบหางคนเป็นผู้จัดการส่วนตัว เมื่อสถานการณ์มันลงตัวเอื้ออำนวย ก็ได้ตีเนียนจนคนเป็นห่วงกันไม่ทันได้สังเกต แท้จริงแล้วเธอไม่ได้โดนวางยา การละครชุดใหญ่เมื่อคืนเธอสวมบทบาทสาวน้อยผู้ถูกกระทำ แล้วมีนางเอกสาวคนเท่มาช่วยทันเวลา ใช่ เมื่อคืนเธอถูกอภิวัตวางยาจริง แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่หมอนั่นใส่ในแก้วมันออกฤทธิ์แบบไหน เพราะว่าไม่ได้โดนยานั้นกับตัว หรือว่าง่ายๆก็คือ ทั้งหมดในบาร์นั้นมันคือการแสดงตั้งแต่ตอนนวินดาเดินกลับมาจากห้องน้ำ แล้วเห็นผู้ชายคนนั้นกำลังใส่ยาลงไปในแก้วเครื่องดื่มของเธอ จากนั้นก็แค่ตามน้ำไป ไม่ให้พระเอกหนุ่มจับได้ แกล้งจิบเครื่องดื่มแต่ไม่ได้กลืนลงท้อง สวมบทสาวเลื้อยลูบไล้อกแน่นให้อภิวัตตายใจ แล้วถึงจะหาจังหวะหนีกลับ แต่บังเอิญคนสวยกร้าวใจของเธอมาช่วยทันซะก่อน เลยไม่ต้องลงแรงทำอะไรเองหลังจากนั้น นอกจากแกล้งอ่อนแอในอ้อมอกแข็งแรงแต่นุ่มนวลของคีติกา ไหนๆก็ไหนๆ เมื่อเธออยากให้แน่ใจ ถึงได้ทดสอบจนแน่ชัด เลยลองมีความล้ำลึกทางกายกับผู้หญิงด้วยกันเป็นครั้งแรก ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต และเมื่อความรู้สึกมันบอกว่าใช่ ตัวเองรู้แล้วว่ามันลึกซึ้งแค่ไหน ทั้งสัมผัสทางกาย ทั้งความปรารถนาในหัวใจ คีติกาคือคนที่เธออยากได้ และเธอก็จะไม่ปล่อยให้หล่อนหลุดมือเด็ดขาด ต่อให้หล่อนจะมีคนชื่อเอมม่าอยู่ก่อนแล้วก็เหอะ วินดี้ หนูเป็นอะไรอะคะ อยู่ๆก็แบบมึนหัวจังเลยอะค่ะ สงสัยฤทธิ์ยานั่นมันยังออกไปไม่หมดมั้งคะ เดี๋ยวพี่คิดเอาน้ำมาให้ดื่มเยอะๆนะ แล้วหนูก็พักผ่อนเถอะนะคะ พี่จะทำอาหารอร่อยๆไว้ให้ รอตื่นขึ้นมาแล้วค่อยทานด้วยกันนะ ขอบคุณค่ะ ร่างขาวนวลเนียน นอนเหยียดสบายบนเตียง นึกขอบคุณทักษะการแสดงที่ไม่แพ้ใคร ถึงได้สวมบทบาท จนผู้ชมคนงามหลงเชื่อสนิทใจ กุลีกุจอลุกขึ้นจากเตียงไปหาน้ำมาให้ดื่ม ก่อนจะจุ๊บเหม่งไวๆ ส่งเธอให้นอนหลับตาพักผ่อน คนแซงโดนพิษยาร้ายเล่นงาน ตัดสินใจใช้มารยา ลากยาวแกล้งป่วยต่อ เพราะอยากมีคนเอาใจ เลยผุดยิ้มพราวเต็มใบหน้าหวานแฝงมารยา ในหัวคิดหาสารพัดแผนเต็มไปหมด เพื่อหวังพิชิตใจคีติกาให้เป็นของเธอคนเดียว กายสูงสะโอดสะองเดินพ้นออกจากห้องนอนพลันลมหายใจยาวก็ถูกผ่อนออกมา รู้สึกหลุดพ้นความหนักใจ เมื่อคนในปกครองนอกจากไม่โกรธแล้วยังไม่รังเกียจสิ่งที่เธอทำลงไปด้วย บรรยากาศสดชื่นจึงหลั่งไหลเข้ามาในใจ ทำให้อารมณ์ดียามเดินเข้าครัวเพื่อทำอาหารที่น่าจะกลายเป็นมื้อบ่ายเมื่อสาวน้อยของเธอตื่นนอนขึ้นมา ในหัวคีติกาเบ่งบานเต็มไปด้วยสีพาสเทล เริ่มวางแผนรุกคืบ อยากให้คนอายุน้อยได้รู้ว่าเธอจริงใจ อย่างไรก็เชื่อว่าตนได้เปรียบกว่าใคร เพราะรู้จักนวินดามาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย หากอาศัยความรู้ทุกรายละเอียดสิ่งอย่างในชีวิตอีกฝ่ายเป็นตัวช่วย ในการขยับสถานะไปเป็นคนรู้ใจของนวินดา